เคยสงสัยมั้ยว่าทำไมพอฝนตกพรำๆทีไร เป็นต้องรู้สึกง่วงขึ้นมาทันที ทั้งๆที่เมื่อกี้ยังนั่งทำงานตาแข็งอยู่เลยนะ นี่มันเป็นเรื่องของเวทมนต์หรือว่ามีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์กันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กัน เอาจริง ๆ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไสยศาสตร์อะไรเลยครับ แต่เป็นผลพวงจากหลายปัจจัยที่ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว หรือจะเรียกว่าลงตัวร้ายก็ได้นะ เพราะมันทำให้เราอยากทิ้งทุกอย่างไปนอนซะเหลือเกิน ปัจจัยแรกแสงสว่างที่ลดลง ลองนึกภาพตามนะ วันที่แดดจ้าๆ ร่างกายเราจะตื่นตัวกระปรี้กระเปร่า เพราะแสงแดดเป็นตัวกระตุ้นการทำงานของสมอง แต่พอฝนตกปุ๊บ ท้องฟ้ามืดครึ้ม แสงสว่างลดลง ก็จะเริ่มหลั่งสารเมลาโทนิน เมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมการนอนหลับออกมามากขึ้นทำให้เรารู้สึกง่วงซึม ปัจจัยที่ 2 เสียงฝน หลายคนอาจจะชอบฟังเสียงฝนตก เพราะมันทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ แต่นั่นแหละครับ คือประเด็น เสียงฝนที่สม่ำเสมอและต่อเนื่อง หรือที่เราเรียกว่า white noise มันจะช่วยกลบเสียงรบกวนอื่นๆ ทำให้สมองของเราไม่ต้องทำงานหนักในการประมวลผลเสียงรอบข้าง เมื่อสมองได้พักผ่อน ร่างกายก็จะเริ่มเข้าสู่โหมด พักผ่อนตามไปด้วย ปัจจัยที่ 3 ความกดอากาศ เวลาฝนตก ความกดอากาศมักจะต่ำลง ซึ่งอาจส่งผลให้ร่างกายของเราได้รับออกซิเจนน้อยลงเล็กน้อย เมื่อร่างกายได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ก็จะรู้สึกอ่อนเพลียและง่วงซึมได้ ทีนี้ลองมาเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราดู สมมุติว่าคุณกำลังนั่งทำงานในห้องแอร์เย็นๆ พอฝนเริ่มตก แสงสว่างก็ลดลง เสียงฝนดังคลอเบาๆ แถมอากาศก็เริ่มเย็นสบาย โอ้โห นี่มันสูตรสำเร็จของการง่วงนอนชัดๆ ร่างกายมันก็เลยประมวลผลว่านี่มันเวลาพักผ่อนแล้ว แล้วก็สั่งให้เราง่วงขึ้นมาซะอย่างนั้น แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้ไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะ การที่ร่างกายตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมแบบนี้ มันเป็นกลไกธรรมชาติที่ช่วยให้เราได้พักผ่อนและฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนฝนตก แล้วคุณรู้สึกง่วงก็อย่าเพิ่งโทษตัวเองเลยครับ แค่หาอะไรอุ่นๆดื่ม หรือลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายสักหน่อย ก็อาจจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นได้ สรุปง่ายๆก็คือ เวลาฝนตกแล้วง่วงเนี่ย มันเป็นผลจากแสงที่น้อยลง เสียงฝนที่ผ่อนคลาย และความกดอากาศที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ร่างกายของเราเข้าสู่โหมดพักผ่อนโดยอัตโนมัติ ธรรมชาติออกแบบมาให้เราพักผ่อน แม้ในวันที่เราคิดว่าต้องทำงาน แล้วคุณล่ะ เคยสังเกตตัวเองมั้ยว่า เวลาฝนตกจะง่วงกว่าปกติ หรือมีเคล็ดลับอะไรที่ช่วยหายง่วงในช่วงหน้าฝนบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แค่นี้ยังไม่พีค เรื่องต่อไปยิ่งกว่านี้อีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะ